بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระอัลลอฮฺตะอาลานะครับที่พระองค์ได้เราได้ มี ชีวิตนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับพลานามัยสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะมาร่วมกันในการสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอให้เป็น ความตั้งใจแล้วก็เป็นการมุ่งมั่นนะครับที่เรานั้นจะรักษาคำมั่นสัญญา รักษา อามานะห์ตรงนี้ให้ได้สุดความสามารถนะครับนอกเหนือจากการละหมาดแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้มองข้ามนะครับการอ่านอัลกุรอานการซิกรุลลอฮ์นะครับแล้วก็การละหมาดในยามค่ำคืนต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละครับจะเป็นเสบียงจะเป็นสิ่งที่อาจจะติดตัวเราไปในวันอาคิเราะห์นะครับและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้นั่นเอง พี่น้องครับใน อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง คนในยุค อดีตนะครับในสมัยที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำอิสลามมาเผยแพร่นะครับพวกมุสลิมมักกะเนี่ยนะครับก็มองว่าคนที่มีเกียรติมี นี่น่าจะเป็นศาสนทูตนั้นจะต้องเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองหรือ มีเกียรติยศมีตำแหน่งสูงส่งในสังคมนะครับแต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะก็เป็นปุถุชนเป็นสามัญชนธรรมดาเท่านั้นเองนะครับแต่ได้รับวะฮีจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบรรดามุชริกีนก็ มีความเคลือบแคลงสงสัยบางคนก็หลายคนก็ไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะครับในสุเราะห์อัสซุครุฟนะครับอายะห์ที่31นะครับ อัลลอฮ์บอกว่า วะกอลูลาลานุซิลฮาซัลกุรอานุอะลาเราะจุลิมินัลกอรยะตัยนิอาซิมินัลกอรยะตัยนิอาซีมนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและพวกเขากล่าวว่าทำไมอัลกุรอานเนี่ยจึงไม่ถูกประทานลงมาให้แก่ชายผู้ที่มีความสำคัญแห่งสองเมืองนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกนี้ตั้งข้อสงสัยนะครับตรงนี้นะครับอัลลอฮ์ก็บอกในอัลกุรอานต่อไปนะครับว่าอะฮุมยักซิมูนะเราะห์มะตะร็อบบิกะนะฮนุฟะซัมนาบัยนะฮุมมะอีชะตะฮุมฟิลฮายาติดดุนยา วะรอฟะนาบะอฎะฮุม ฟาวกะบะดินดะรญาติลลิยะตะคิซะบะดุฮุมบะดันซุคริยะวะเราะห์มะตุร็อบบิกะค็อยรุมมิมมายะจมะอูนนะครับ อัลลอฮ์ก็ตอบข้อสงสัยพวกนี้นะครับว่าพวกเขาเป็นผู้แบ่งปันความเมตตาแห่งพระเจ้าของเจ้ากระนั้นหรือเราต่างหากที่เป็นผู้จัดสรรการทำมาหากินของพวกเขา ระหว่างพวกเขาในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า เขาพวกคนเหล่านั้นเป็นผู้จะแบ่งปันความเมตตาแห่งพระเจ้าของเจ้ากันนั้นหรืออัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่จัดสรรการทำมากินของพวกเขานะจะให้ใคร ร่ำรวยจะให้ใครยากจนจะให้ใครมีทรัพย์สินมากมีทรัพย์สินน้อยให้ใครสูงส่งให้ใคร ตกต่ำเนี่ยอันนี้มันเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้นั่นเอง นะครับตรงนี้อัลลอฮฺบอกอีกนะครับว่าและเราได้เชิดชูบางคนในหมู่พวกเขาเหนือกว่าอีกบางคนหลายชั้นนะเพื่อบางคนในหมู่พวกเขาจะได้เอาอีกบางคนนั้นมาใช้งาน นะ อันเนี้ยนะครับมันก็เป็นเหตุเป็นผลที่เรามันจะต้องคิดนะบางทีเราอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับเราอยู่ในสภาพที่เป็นคนที่มือเป็นคนมือบนพูดง่ายๆนะครับเป็นคนที่มือบนในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนี่เราไม่ได้ลำบากลำบนไม่ได้เดือดร้อนเลยนะครับทีนี้ก็เพื่อที่จะให้คนเหล่านี้ได้เอาคนที่เป็นมือล่างเนี่ยนะครับได้จ้างเขามาทำงานให้เรานะมันก็ต้องมีทั้งคนร่ำรวยแล้วก็คนยากจนคนที่รู้คนที่ไม่รู้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันคะเข้ากันไปในสังคมนั่นเองอัลลอฮ์จึงบอกว่า และความเมตตาของพระเจ้าของฉันนั้นดียิ่งกว่าที่พวกเขานั้นสะสมเอาไว้ นะครับนั้นการที่ในสังคมเนี่ยมันจะมีคนที่มีฐานะแตกต่างกันเนี่ยก็เป็นฮิกมะห์อันหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะแต่ละคนนี่มีความถนัดไม่เหมือนกันนะแต่คนที่มีเป็นคนมือบนที่มีทรัพย์สินเงินทองก็อาจจะไม่มีความสามารถในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ถ้าจำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้นก็จะต้องเรียกใช้หรือจ้างวานคนที่มีความสามารถคนที่สามารถทำได้นะครับมาทำให้มันก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะเกิดการ จ้างงานเกิดการซื้อขายกันอะไรกันต่างๆพวกนี้อันนี้แหละครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะต้องคิดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า ในวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นคนที่มั่งมีเป็นคนที่มีทรัพย์สินนะครับเราก็ใช้ทรัพย์สินในการทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมากับคนอื่นด้วยนะครับอาจจะเช่นว่าไปนำไปลงทุนทำกิจการอะไรต่างๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้จ้างคนที่เป็นคนมือล่างนะครับเอามาทำงานนะเขาก็จะได้รับค่าจ้างไปนะในส่วนนั้น บางทีกิจการที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรเหลือหรอกครับแต่ส่วนที่เราได้ก็คือส่วนที่เราได้ จ้างคนที่เป็นคนมือล่างเนี่ยได้มาทำงานให้กับเรานะเขาก็จะได้รับส่วนที่เป็นค่าจ้างของเขาไป นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้มาอยู่ที่เนียดของเราด้วยนะครับว่าเราเนียดอย่างไรตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้บอกว่า และเราได้เชิดชูบางคนหนึ่งหมู่พวกเขาเหนือกว่าอีกบางคนหลายชั้นนะเพื่อบางคนหนึ่งหมู่พวกเขานั้นจะได้เอาอีกบางคนนั้นมาใช้งาน นะครับอันนี้เป็น คือเป็นสูตรเลยนะครับว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในสังคมเราก็ประเมินตัวเรานะครับถ้าเรามีกำลังมีความสามารถนะให้ทำงานนะ แล้วการทำงานก็คือการทำกิจการที่เราถนัดนะทำการค้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้มีโอกาสได้จ้างคนที่เป็นคนมือล่างเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้นะก็เพื่อเป็นการ ตอบให้กับพวกมุชริกีนในมักกะได้รับรู้เอาไว้นะว่าการจัดสรร นะครับ การทำมาหากินการจัดสรรคนมีคนไม่มีเนี่ยเป็นหน้าที่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายตรงนี้นะครับเหมือนกับเรา อยู่บน ถูกสร้างขึ้นมาบนดุนยาเนี่ยนะครับเรามีสถานะอย่างไรเราก็ทำงานเท่าที่เราถนัดให้เต็มที่นั่นเอง นะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าวะลาลาอายะกูนันนาสุอุมมะตะวาฮิดะ ละจะอันนาลิมายักฟุรุบิรเราะห์มานิลิบุยูติฮิมซุกุฟัมมินฟิดดะติวะมาอาริจอะลัยฮายัซฮารูนนะครับ อัลลอฮฺบอกนะครับว่าและหากไม่ใช่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะได้เป็นประชาชาติหนึ่งเดียวกันแล้วเนี่ย แน่นอนเราจะให้ผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อพระผู้ทรงกรุณาปราณีนั้นนะมีบ้านของพวกเขาหลังคาทำด้วยเงินนะแล้วก็บันไดที่พวกเขาขึ้นก็จะทำด้วยเงินนะ อัลลอฮ์บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าหากไม่ใช่มนุษย์เนี่ยทั้งหลายเนี่ยจะได้เป็นประชาชาติเดียวกันแล้วเนี่ยนะอัลลอฮ์ก็จะให้ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์เนี่ยนะ ได้มีความสุขสำราญคือในดุนยาเนี่ยใครที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ก็จะให้เขามีความฟุ้งเฟ้อหรูหราหมดทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ วะลิบิยูติฮิมอับวาบะวะซุรุรอนอะลัยฮายัตตะกิอูนนะครับและบ้านของพวกเขานั้นจะมีประตูและก็เตียงนอนที่ทำด้วยเงินซึ่งพวกเขานะก็จะนอนเอกเขนกอยู่บนมัน นะ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า วะซุกรุฟังวะอินกุลลุซาลิกะมะลัมมามาตาอุลฮายาติดดุนยาวะลาอาคิเราะตุอินดะร็อบบิกะลิลมุตตะกีนนะและเราจะให้เครื่องประดับแก่พวกเขาทำด้วยทองคำทั้งหมด แต่มันเป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวแห่งชีวิตในโลกนี้เท่านั้นส่วนในปรโลกนั้นนะที่พระเจ้าของเจ้านั้นนะ สำหรับผู้บรรดาผู้ยำเกรงนะครับอันนี้ก็เป็นการ เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าอัลลอฮ์จะให้มนุษย์เนี่ยเป็น ให้มนุษย์เนี่ยเป็นประชาชาติเดียวกันหมดแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะให้ผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับมีความสุขสบายมีความเป็นอยู่อย่างหรูหรานั่นเองนะครับ ถึงขนาดที่บ้าน ประตูเตียงนอนเนี่ยทำด้วยเงินนะแล้วก็พระองค์ก็จะให้เครื่องประดับแก่เขานะด้วยทองคำอะไรต่างๆพวกนี้มากมาย แต่อัลลอฮ์บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวแห่งชีวิตในโลกนี้เท่านั้น นะครับส่วนปรโลกเนี่ยอัลลอฮ์เตรียมไว้สำหรับคนที่มีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เห็นภาพนะครับว่า ไอ้สิ่งสุขสำราญต่างๆความเพลิดเพลินต่างๆที่มันเราเห็นในดุนยาเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อยที่อัลลอฮ์บอกนะเป็นสิ่งเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่พระองค์ประทานให้กับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั่นนะครับถ้าจะให้เป็นประชาชาติเดียวกันแล้วก็จะให้คนเหล่านี้นะได้มีแบบนี้นะทั้งหมดเลยคือในดุนยาเนี่ยเขาจะได้ไปแล้วทุกอย่างแต่ในอาคิเราะห์เขาจะไม่ได้อะไรเลยนะสำหรับอาคิเราะห์นั้นสำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้มีหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้นะครับว่า ท่านรอซูลเนี่ยได้ขอดุอาไว้นะอัลลอฮ์มา อัลลอฮ์มาฮินีมิสกีนัน วะมิสนีมิสกีนันวะชรนีฟีซุมรติลมาซากีนนะครับอัลลอฮ์บอกโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้โปรดให้ข้าพระองค์เนี่ยได้มีชีวิตอยู่ ในสภาพคนที่ยากจนนะ วะมิสนีมิสกีนันแล้วขอให้จบชีวิตในสภาพของคนที่ยากจนวะชรนีฟีซุมรติลมาซากีนนะครับแล้วขอพระองค์ได้โปรด รวบรวมข้าพระองค์ในวันอาคิเราะห์เนี่ยในหมู่คนยากจนด้วยเถิด นะครับก็หมายความว่าคนที่เป็นคนยากจนนั่นนะมันไม่มีภาระอะไรที่จะต้องมาสอบสวนมาก นะในวันอาคิเราะห์ เขาก็ มีเฉพาะใช้เฉพาะจ่ายนะ มันไม่มีเหลือที่จะไปทำอะไรมากมายในส่วนที่เป็นการฟุ้งเฟ้อนะอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้น ก็คนที่ยากจนก็จะได้เข้าสวรรค์ก่อนคนที่ร่ำรวย นะครับถ้าเขาไม่มีความผิดอะไรนะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นหะดีษบทหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เรานั้นจะได้นำมาเป็นข้อคิดนะครับว่าอัลลอฮ์เปรียบเทียบเอาไว้นะครับว่าสำหรับดุนยาแล้วเนี่ยนะ ให้เราเนี่ยได้ ตระหนักให้มากนะครับเราอย่าไปมองคนที่เหนือกว่าเรานะครับถ้ามองคนที่ต่ำต้อยกว่าเรา นั้นความสุขสำราญต่างๆในดุนยาเนี่ยมันเป็น เพียงปัจจัยชั่วคราวแห่งชีวิตในโลกนี้เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็อีกบทหนึ่งที่ท่านรอซูลบอกไว้นะครับว่าอุปมาความสุขในดุนยาเนี่ยนะครับ ที่เราได้รับเนี่ยเหมือนเราเนี่ยจุ่มมือลงไปในมหาสมุทรนะครับแล้วยกขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่มันน้ำที่มันไหลจากซอกนิ้วเราของเราเนี่ยเหมือนกับความสุขที่เราได้รับในดุนยาเท่านั้นเองแต่น้ำอีกมากมายในมหาสมุทรเนี่ยที่ยังเหลืออยู่นั่นน่ะคือความสุขในอาคิเราะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตรียมเอาไว้ให้สำหรับบรรดามุตตะกีนบรรดาผู้ที่ยำเกรงเท่านั้นเอง นะครับก็ขอให้เรามีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการที่จะ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นะครับก็อย่าได้ ยึดติดกับดุนยามากซะจนเกินไปจนลืมนะครับลืม คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมภาระหน้าที่ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งคือไอ้ความรีบร้อนของเรา นะครับในการที่จะมาหากินเนี่ยความรีบร้อนของเราที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองเนี่ย บางทีรีบร้อนจนเร็วเกินขนาดไปนะครับจนมองข้ามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปนะครับก็ทำทุกวิถีทางที่จะให้มาซึ่งความสำเร็จให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองโดยที่ไม่คำนึงถึงข้อห้ามนะครับบางทีก็ เข้าไป ใช้ดอกเบี้ยนั้นเป็นบันไดในการที่สร้างธุรกิจให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองมันอาจจะได้ในระดับหนึ่งในระยะหนึ่งเท่านั้นเองแต่ท้ายที่สุดนั้นก็จะประสบกับความเสียหายนะครับกับสิ่งที่ อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามไว้นั่นเองนะครับทั้งคนที่ รับแล้วก็คนที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็มีความผิดเหมือนกันนั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องระมัดระวังนะครับบางทีเราอาจจะช้าไปสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับทำมาหากินในทางที่ถูกต้องนะไม่ขัดกับหลักคำสอนของศาสนานะครับแล้วก็ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มอบหมายกิจการต่างๆทุกอย่างต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถึงเวลาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะประทานให้กับเราเองนะครับด้วยกับพระเมตตาแห่งพระองค์นะครับแล้วก็ด้วยกับการมุ่งมั่นแล้วก็การดุอาของเราเองนะครับเราก็ต้องมาคิดทบทวนว่าเราในรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครบถ้วนไหมนะครับ มีอะไรที่บกพร่องในตัวเราบ้างนะครับเราก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับพระองค์เป็นผู้ประทานรีซกีให้ปัจจัยยังชีพให้เพราะอัลลอฮ์บอกแล้วนะครับว่าเราต่างหากเป็นผู้จัดสรรการทำมาหากินของพวกเจ้านะ ระหว่างพวกเขา ในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะพระองค์เป็นผู้ที่จัดสรรให้ นะครับรีซกีต่างๆปัจจัยต่างๆทุกอย่างเรานั้นมีหน้าที่ทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีนะครับเวลาที่ทำอาคิเราะห์ก็จะต้องสะสมเสบียงจะต้องทำอิบาดะห์เวลาที่ต้องทำงานในดุนยาก็ทำให้เต็มที่ พระซูลก็บอกนะครับว่าจงทำงานในดุนยาเนี่ยเหมือนว่าพวกเจ้าทั้งหลายนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ก็หมายถึงให้ทำด้วยความขยันขันแข็ง วิริยะอุตสาหะไม่ใช่ทำ แป๊บเดียวแล้วก็เลิกละ ขายวันหนึ่งหยุด2วันขาย2วันหยุด5วันต่างๆพวกนี้นะคือทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่แล้วก็ใช้เวลานะครับประเมิน ในการทำงานของเรานะครับมันมีสิ่งใดที่บกพร่องเราก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็ให้ทำงานในอาคิเราะห์เนี่ยเสมือนว่าเรานั้นจะตายในวันรุ่งขึ้นนะครับก็ให้เร่งรีบขวนขวายเช่นเดียวกันอย่ารอเวลานะอยู่ในเวลาเย็นก็อย่ารอเวลาเช้าอยู่ในเวลาเช้าก็อย่ารอเวลาเย็นนะให้ทำในขณะที่มีสุขภาพแข็งแรงก่อนที่ความเจ็บป่วยจะมาถึง ให้ทำในขณะที่ ยังเป็นวัยหนุ่มวัยสาวให้ทำซะก่อนที่ความแก่ชรานี้จะมาถึงนะแล้วก็ให้ทำในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก่อนที่ความตายนี้จะมาถึง อันนี้เป็นหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นั่นเองก็ให้เรานั้นได้พยายามนะครับตักตวงอามัลอิบาดะห์ตักตวงสะสมความดีให้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็ให้เราได้พยายามทำเก็บให้หมดและอย่าได้มองข้ามนะครับเพราะนั่นแหละจะเป็นเสบียงติดตัวเราไปในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้พี่น้องนะครับว่าอัลลอฮ์บอกอีกต่อไปนะครับในสุเราะห์ที่36ในสุเราะห์ที่43อายะห์ที่36อัลลอฮ์บอกมายาชุอันซิกริรเราะห์มานินุกอยละฮูชัยฏอนันฟะฮุวะละฮูกอรีนนะครับอัลลอฮ์บอกและผู้ใดก็ตามที่ผินหลังจากการรำลึกถึงพระผู้ทรงกรุณาปราณี นะเราจะให้ชัยฏอนตัวหนึ่งแก่เขาและมันก็จะเป็นสหายของเขา นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับตรงนี้ เพราะคนที่หันหลังให้กับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่สนใจที่จะ รักษาอามันรักษาหน้าที่ในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์จะให้ชัยฏอนตัวหนึ่งแก่เขาและมันก็จะเป็นสหายของเขาเลย นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชัยฏอนตัวหนึ่งแก่เขาเลยเป็นสหายเป็นเพื่อนสนิทเลยนะเอาไปเลยนะ แล้ว มันจะทำยังไงอัลลอฮ์บอกชัยฏอนตัวนี้มันก็ว่าอินนะฮุมลายุซุดดูนะฮุมอานิสซะบีลวะยะฮซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูนนะครับและแท้จริงเนี่ยพวกมันจะขัดขวางพวกเขานะ ขัดขวางไม่ให้ทำความดีนะแล้วก็จะส่งเสริมเขาเนี่ย ให้ทำในทางที่ผิดนะ เวลาเขาจะอยู่ในทางที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะส่งเสริมให้ออกจากทางที่ถูกต้องไปหรือจะขัดขวางเขาไม่ให้มาสู่ทางที่ถูกต้อง ไม่ให้มาทำละหมาดไม่ให้มามัสยิดนะครับให้นอนอยู่บนที่นอนนั่นแหละไม่ต้องมาเราละหมาดที่บ้านก็ได้ นะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะงั้นถ้าเรา มีความอ่อนแอไม่มีความเข้มแข็งหัวใจของเราเนี่ย ยอมแพ้กับชัยฏอนยอมแพ้นัฟสูของเราเราก็จะต้องตกเป็นทาสของมันนะก็ทำตามที่มันบอกเลยนะนอนต่อไปเลยตื่น7 โมง 8 โมงเช้าไม่ละหมาดซุบฮีนะครับ แต่พวกเขาคิดว่าพวกเขานั้นจะอยู่ในทางที่ถูกต้องแล้วอันนี้แหละสำคัญนะมันจะขัดขวางให้เห็นสิ่งที่ผิดได้เป็นสิ่งที่ถูกนะแล้วก็ให้เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกต้องแล้ว นะ ถูกต้องแล้วนะเหมือนกับ คนที่ทำอามัลอิบาดะห์นะครับ ก็ได้ทำนะอามัลทำอยู่นะครับแต่ว่า สิ่งอามัลที่เขาทำนะไม่ถูกต้องตามแบบที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้นะชัยฏอนมันก็จะบอกว่าถูกต้องแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องไปแก้ไขนะที่ทำมานะถูกแล้ว นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แม้ว่าจะมีคนมาบอกมาแนะนำมาชี้แจงว่า ท่านรอซูลทำแบบนี้นะท่านจะต้องปรับอิบาดะห์ของท่านน่ะวิธีการให้ตรงกับที่รอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้ ชัยฏอนมันก็จะมาพยายามเหนี่ยวรั้งบอกไม่ต้องหรอกถูกแล้วนะจะทำบุญ3 วัน 7 วันก็ทำไปเถอะถูกต้องแล้วนะทั้งที่รอซูลไม่ได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้เลยนะครับแต่นั่นน่ะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเราก็สามารถที่จะเอามาเทียบเคียงได้ว่าใครก็ตามที่ผินหลังจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะชัยฏอนตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกับเขามันจะขัดขวางพวกเขานะในทางที่ดีนะแล้วก็จะส่งเสริมในทางที่ผิดนะ พยายามที่จะขัดขวางไม่ให้เข้ามาสู่ในแนวทางที่ถูกต้องนั่นเองแต่พวกเขาคิดว่าเขานั้นนะ อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะอันนี้น่ากลัวก็เลยไม่ได้ปรับแก้อะไรเลยนะครับก็ทำอิบาดะห์ไปวันวันหนึ่งโดยที่ไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจสอบว่า อิบาดะห์ที่เราทำนะตรงตามแบบที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเอาไว้ไหม นะครับมันมีตรงไหนที่ไม่ตรงเราก็ปรับให้ตรงเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องยากนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้นเนี่ยนะเขาจะสนใจในการใส่ใจที่จะศึกษาหาความรู้ตามแนวทาง ตามแบบฉบับของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราบอกกับเรานะครับถ้าใครที่ไม่สนใจอัลกุรอานใครที่ไม่สนใจสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยก็อัลลอฮ์ก็จะให้ชัยฏอนตัวหนึ่งเป็นเพื่อนเข้าไปเลยนะครับแล้วมันก็จะพยายามขัดขวางเขานะไม่ให้เขาเข้าสู่การทำความดีหรือให้เข้าสู่ในทางที่ผิดจะส่งเสริมตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เขาคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้วนั่นเองนะครับ ไปรู้สึกตัวตอนไหนล่ะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าฮัตตาอิซาจาอานะกอลายาไลตาบัยนีวะบัยนะกะบุดัลมัชริกอยนีฟะบิซัลกอรีน นะครับอัลลอฮ์บอกจนกระทั่งเมื่อพวกเขาเนี่ยได้กลับมาอย่างเรา ในวันกิยามะห์ จบชีวิตไปแล้วตายลงไปแล้วนั่นละนะเขาก็จะเปิดขึ้นว่า ถ้าระหว่างฉันกับเจ้าเนี่ยมีระยะทางห่างกันเช่นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกก็จะดีนะ พูดด้วยความแค้นใจด้วยความเจ็บใจนะ ว่าถ้าระหว่างแกกับฉันเนี่ยถ้าอยู่ห่างกันระหว่างทิศตะวันออกและตะวันตกมันก็น่าจะดีนะ ชั่วช้าแท้ๆสหายเช่นนี้นะ นี่คือสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยก็จะไปปรับ ตัดพ้อไปปรับทุกข์ในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะว่าเพื่อนอย่างเนี้ยมันเพื่อนที่ชั่วช้าแท้ๆเลยคือขัดขวางไม่ให้ทำความดีแล้วก็ส่งเสริมให้ทำความชั่วให้ทำในสิ่งที่ผิดแล้วให้คิดว่าสิ่งที่ทำนั้นนะถูกต้องแล้วนั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอันตรายน่ากลัวนะครับเราต้องมาเช็คละอะกีดะห์เราความเชื่อของเราถูกต้องตามที่รอซูลได้บอกสอนเอาไว้ไหมนะครับเรายังยึดติดกับอาซีมะห์ยังยึดติดกับ บุคคลหรือคนในอดีตคนในอดีตที่เป็นคน เรียกว่าเป็นคนวลีบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไปเคารพบูชาเขาไปให้ไปยึดถือเขานะเป็นที่พึ่งนะนอกเหนือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับถ้ายังมีความคิดแบบนี้อยู่เนี่ยเราจะต้องปรับแก้ซะนะครับในหัวใจเราจะต้องมีอัลเลาะห์ตะอาลาและรอซูลของพระองค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆก็ต้องตามแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้อย่างเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้พยายามศึกษานะครับแล้วก็หาข้อมูลในอัลกุรอานให้มากๆนะครับถ้าเราปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามสุนนะห์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลารับรองเอาไว้แล้วอัลกุรอานนะครับใครที่เชื่อฟังตะรอซูลก็เท่ากับเขานะเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วถ้าใครรักอัลลอฮฺเราก็ให้ปฏิบัติตามท่านรอซูลนะครับ อินกุนตุกุลอินกุนตุมตุฮิบบุนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์นี่คืออัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์บอกมาจะประกาศใครที่เขารักอัลลอฮ์ อินกุนตุมตุฮิบบุนัลลอฮ์ ใครก็ตามที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฟัตตะบิอูนีจงปฏิบัติตามฉัน ก็คือปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างของท่านที่ปฏิบัติเอาไว้ทุกเรื่อง นะครับ ให้ปฏิบัติตามอย่าไปปฏิบัติตามแนวทางอื่น หรือปฏิบัติตาม คนในรุ่นก่อนที่ไม่มีที่มาไม่มีหลักฐาน นะครับ ต้องหันกลับมาตรงนี้นะครับ ยุฮิบกุมุลลอฮ์และอัลลอฮ์จะรัก อัลลอฮ์จะรักพวกท่านนะวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆกับพวกท่านด้วยนะครับถ้าปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตัวนี้นะครับก็ขอให้ ชีวิตที่เหลือของเราเนี่ยนะครับเป็น ชีวิตที่อยู่กับการนะ เสาะแสวงหาความดีแล้วก็ผูกพันอยู่กับการทำอามัลอิบาดะห์แล้วก็รักษาหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราไม่รู้วันสุดท้ายของเรานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับแต่เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยานี้ไปหมด นะครับเช่นทรัพย์สินเงินทองธุรกิจกิจการต่างๆคนในครอบครัวต้องทิ้งไปหมดนะครับก็ไป อยู่ในโลกวารซากละนะครับแล้วก็มีอามัลอิบาดะห์ของเรานั้นทั้งความดีความชั่วนะครับติดตัวไปนะครับถ้าเราทำความดีมากอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบแทนเราด้วยกับการทำความดีนะครับให้มาเลยก็เอาสวรรค์มาให้ทุกเช้าทุกเย็นมาให้ดูว่าที่อยู่ในสวรรค์คืออย่างนี้นะคนที่เป็นคนชั่วคนเลวเนี่ยนะครับ อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้มาลาก็เอานรกเนี่ยมาให้ดูที่อยู่ในนรกมาให้ดูทุกวันทุกเช้าทุกเย็นนะครับนั่นนะ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องพบต้องประสบนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกะซาฟัสตัฆฟิรุลซีมาลีวะละกุมวะซาลิมุสลิมีนมินคุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์